นี่คือเรื่องราวของชาย 3 คนนะครับที่ไม่รู้มาก่อนว่าทั้ง 3 คนเนี่ยเป็นแฝดกัน คือเรื่องนี้เป็นเรื่องเหมือนกับนิยาย คุณแม่เขานะครับเขามีโรคทางจิตมีลูกเป็นแฝด3เอาไปให้เหมือนสถานเลี้ยงเด็กเลี้ยงสถานเลี้ยงเด็กเนี่ยก็เป็นเหมือนกับการทดลองทางจิตวิทยานะครับก็คือทำการส่งนะครับไปให้บ้าน 3 บ้านที่แตกต่างกันนั่นก็คือบ้านที่แบบรวยเลยชนชั้นกลางแล้วก็ชนชั้นแรงงาน ซึ่งทั้ง 3 คนเนี่ยไม่เคยเจอกันเลยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับเป็นเวลา 19 ปี คือวันหนึ่งไปเข้าเรียนหรือเข้าโรงเรียนหรือเข้ามหาลัยนี่แหละแล้วก็เอ๊ะทำไมคนทักว่าเหมือนรู้จักกันคือเหมือนทักผิดสรุปว่าที่โรงเรียนที่ไปเนี่ยก็คือมีแฝดของตัวเองเนี่ยเรียนอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมาเจอกันแล้วก็รู้ว่าตัวเองเป็นแฝดกัน แล้วก็เป็นข่าวดังใหญ่โตเลย ก็มีแฝดอีกคนนึงคนที่3นะครับติดต่อมาบอกเฮ้ยหน้าเหมือนกันเลย <laughs> โอเคเลยเรามาอยู่ด้วยกันเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องทำให้แบบทั้ง3คนเนี่ยเป็นข่าวดังพอมาอยู่ด้วยกันนะครับก็คืออาจเป็นเรื่องที่ดังก็ดีนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจบไม่สวยตรงนี้ตรงที่ว่ามันมีแฝดคนนึงนะครับก็คือมีการคอตตเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเรื่องของอาการทางจิตเวชนะครับซึ่งอันเนี้ยทั้ง3คนเป็นนะครับแม่เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าโรคทางจิตเนี่ยส่งต่อทางพันธุกรรมได้เหมือนกันและข้อมูลงานวิจัยของสถานเลี้ยงเด็กเนี่ยที่ทำกับ3คนนี้น่าสนใจมากแต่ยังไม่เปิดเผยออกมาเลยนะครับจะเปิดเผยนะข้อมูลงานวิจัยอย่างละเอียดนะครับในปี 2065 นะครับคือมันที่เรารู้คร่าวๆคือตอนนี้บางทีมันมีเหตุบางอย่างที่แบบแฝดเนี่ยชอบอะไรเหมือนกันทั้งที่อยู่ในสถานที่ที่แตกต่างกันเลี้ยงดูมาแตกต่างกันแต่มีจุดร่วมที่เหมือนกันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากก็อีก40 ปีถึงจะได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่เหมือนกับนิยายนะ <laughs> เรื่องที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งในแฝดทั้ง3คนนะครับที่คอตตนะมาจากครอบครัวที่มีฐานะที่สุด